สวัสดีและก็ทักทายครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งทางด้าน YouTube ครับ กลับผมใจอีกหนุ่มต้นคนบอกคนจากขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ ตอนนี้ตอนบ่ายครับพี่น้องครับ สิบสามนาฬิกากับอีกยี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ ของวันวันนี้วันอย่างล่ะวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด เดือนเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับก่อนสงกรานต์ครับพี่น้อง ระมัดระวังเรื่องโควิดครับ <laughs> เอาละครับ พาพี่น้องอยู่กับรถขุด SANY SY หนึ่งสามห้าสี่รุ่นเก้าครับรุ่นเก้านะครับขีดเก้าขับโดยอาจารย์เสียงนะครับ มาจอบมาซ่อมครับ หลังจากบ่ได้มาหาหลายมือครับ มือว่านนี่ทำการเปลี่ยนโซ่อ้าวคันนี้ เปลี่ยนโซ่ไปแล้วนะครับเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์โอเวอร์แมนไหมเปลี่ยนสป็อคเก็ตครับ <laughs> สเตอร์ว่าโอ้ยบอกมันจักรยานครับ เปลี่ยนโซ่นะครับเปลี่ยนสป็อคเก็ตแล้วก็ทำการเปลี่ยน กระบอก เร่ง กระบอกเร่งเร่งแท็กนะครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้มาจอบมาซ่อม การเหตุการณ์เหตุงานเป็นยังไงนะครับ รถคันนี้ก็อยู่กับเรามาหาหกปีครับ โซ่กระเบิด สิ้นกระแตกครับสิ้น สิ้นเร่งนะครับเปลี่ยนสามสี่ตัวบ่ไหว เมื่อบ่ไหวแล้วก็เลยทำการ ซื้อกระบอกไม้เสียเลยครับ <laughs> โอ้ยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนากระแซงนะครับบ้านนากระแซงบ้านเจ้าของเองนี่แหละนะครับบ้านนากระแซงตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับกับงานแลนเที่ยวครับ คันนี้แอร์เย็นเลยครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับช่ำช่ำมิลีนะครับสำหรับรถ แมคโครคันนี้นะครับอยู่กับเฮามาหกปีนะครับ อาจารย์เสี่ยงนี่สิใจเย็นนะครับ ใจเย็นมาก <laughs> มากถึงมากที่สุดนะครับ เบิ่งการขุดของเพิ่นกัน มาจอบมาซ่องนะมาจอบมาซ่อมนะครับเดี๋ยวเสียเพิ่นปั้นแท็กให้เบิ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับ ใบเดิมโซ่ใหม่ คอสลักบูทใหม่เวิดครับ สปอกเก็ตใหม่ โอ้ตัวเร่ง ใหม่นะครับ ก็ยังทำงานเร็วอยู่นะครับรถคันนี้ มีพลคน เอฟ ซี พลคนก็ทักมาไอ้บ่ขายบ่สันว่าโอ้ยนะครับบ่อยากขายดอกเนาะ อยู่น้ำกันแล้วก็อยากขายกันต่ออยู่กันไปเรื่อยๆนะครับพังกระซ่อมนะครับอันนี้ก็ยังมีนะครับมีซีนนะครับซีน อ่ากระบอก กระบอกบูมนะครับ นะ ฝั่งหนึ่งหัวอยู่นะครับเพราะท่านได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ในเวลาจังหน่อยเวลาเรื่องสิเปลี่ยนนะครับเขาบานก่อนหน้าฝนนะครับ <laughs> มันเพิ่งหัวข้างเดียวพี่น้อง อันนี้รุ่นเก้านะครับพี่น้องครับ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ตัวนี้ขีดเก้านะครับ แลนเที่ยวอยู่นี่แลนบ่แพงนะครับราคาเที่ยวอยู่ที่ร้อยหกสิบเอง ก็ถือว่าถูกๆนะครับ แลนไปประมาณกิโลหนึ่ง ถูกอยู่นะครับ แต่ว่ากะเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะมีงานมีการก็เฮ็ดไปละ ถึงแน่ก็อดเอา <laughs> น้ำมันดีแพงเอาแพงเอาครับ นี่ละเที่ยวร้อยหกสิบก็ได้ซ้ำนี่ละนะครับพี่น้อง <laughs> เอากับอีกหนึ่งคันอีกรถรอของเรานะครับรถรอในทีมงานนะครับ หลังจากพี่น้องไม่ได้เห็นมาดนคันนี้ อยู่กับสร้างเข็มมาโอ้ ไอชมพูเรา คันนี้ลูกสาวมากหลาย ยังอยู่นะครับยังอยู่นะพวกคนก็ถามหานะครับ น้องนุ่งพวกคนก็ถามหาว่า เอ่อไอ้รถดำขั้นสีชมพูไอ้ไปใส่วะสัน เอานี่แหละพี่น้องยังอยู่นะครับ แต่ว่า บางฝุ่นข้างหน้าผมถอดออกนะครับ ความร้อนมันขึ้น ความร้อนขึ้นนะครับ คันนี้ก็ครับโดยเบ้าเข็มกับสร้างเข็ม สงกรานต์นี่ก็คงเขาอู้ล่างครับเขาบ้าน ล่างดีๆนะครับคือสีงามขึ้นก็เก่าอยู่ดอกตอนนี้ม้วนอกหลอกครับพี่น้อง ปุ้งกีตัวนี้แค่สี่ฟันนะครับ แค่สี่แขวครับพี่น้อง กับรอยสามหารุ่นเก่า เอามีรุ่นเก่าแล้วก็ได้มีรุ่นสิบอีกขั้นหนึ่งนะครับรุ่นสิบตอนนี้ก็บ่าวแบดเอาไว้ทำการขุดโคกน้องนาอยู่นะครับ เอาพี่น้องระมัดระวังเด้อนะครับสำหรับเรื่องโควิดนะครับ เรื่องเหมือนจะไกลตัวแต่ไม่ไกลนะครับ ไปไป อ่า แฝดสามครับ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งรถแมคโครให้เพิ่นปั่นแท็กมาเบิ่ง หลังจากเปลี่ยนมาใหม่โอ้ยางก็บ่มีเสียงเลย ยางนี่นิ่มขนาด หกปีครับพี่น้อง ก็สภาพก็ซ้ำนี่ละนะครับ เป็นหมื่นชั่วโมงแล้วนะครับเป็นหมื่นชั่วโมงแล้ว ความเร็วก็ยังเร็วอยู่นะครับ คำปั้นแท็กปะล่ะ ได้ยินมานี่ <laughs> หยาดมาได้ยินครับ ไอ้เสียง คำปั้นแท็กโซ่ดูนี่โซ่ไหมนี่ อ๋อนะครับพี่น้องเบิ้งโซ่ไหม โซ่ไหมสปอกเก็ตไหม แต่ก่อนนี่ดังอีแดดอีแดดนะครับนี่เปลี่ยนใหม่เบิดครับเบิดชุด เกี้ยวครับ <laughs> โชว์โชว์ครับ ได้โซ่ไหมก็เลยอยากโชว์ซื้อดอกนะครับ เยี่ยมเยี่ยม เจ๋วเจ๋วครับ ถือว่าผ่านเลยครับ โอ้ย อาจารย์เสี่ยงนี่ เป็นคนที่ใจเย็นนะครับ ใส่รถค่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ โอ้ย ยางโซ่ครับหลังจากเพิ่นได้โซ่ใหม่ ได้สปอกเก็ตใหม่โอ้นิ่มดีครับ อันนี้โซ่อยู่ที่เส้นละสองหมื่นตอนนี้ผมซื้อมันเป็นโซ่จีนครับพี่น้อง แต่แรกว่าจะเอาโซ่เกาหลีบ่ได้ สั่งแล้วบ่ได้นะครับ ได้โซ่ของจีนมา เนื้อกะอาซี อ่าเกรดบ่ซ้ำเกาหลีปานใดครับ สองหมื่นเอ็ดมั้งเส้นหนึ่งนะครับอันนี้จำบ่ผิดนะครับ ก็ใหม่ๆครับ สั่งมาใหม่นะครับสปอกเก็ตใหม่ครับ เหลือแค่ซีนซีนรั่วครับ เพราะท่านได้เห็ดครับ เดี๋ยวเขาบ้านสงกรานต์ก่อน ให้จอดก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ รวมแล้ว สองหมื่นสองหมื่นกว่า เอ่อ ห้าหมื่นหกหมื่น หมดซ่อมเท่านี้เบิดประมาณหกหมื่นครับ หกเจ็ดหมื่นนี่แหละโอ้ลืมลืมนับเอ่อ ตัวเล่งน้ำนะครับ อ่าหกหมื่น เจ็ดหมื่นครับ หายใจก็บ่ออกพี่น้อง ซ่อมแต่ละเถื่อ <laughs> โอ้ยนะครับเอ้าขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนี่ยน้องพี่น้องเนาะนะครับ คันนี้ก็รุ่นเก้าครับ เดี๋ยวกะคลิปต่อไปจะพาพี่น้องไป เบิ้งรุ่นสิบต่อนะครับ ตอนนี้บาวแบททำการขุดโคกน้องหน้าอยู่นะครับคันนี้ก็สภาพอาจจะได้ไม่ได้ล้างหน่อย ฮะเป็นยังไงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถาม
ผ่านผ่านครับ
ถามเพิ่นก่อนถามอาจารย์ผมครับก่อน แอร์เย็นดีวะ
เย็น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  มัน พัดลมมันขึ้นนิ่งขึ้นสาม
ลงเล่งกันซ้ำ นี่อาจารย์เสี่ยงครับ
อืม
อาจารย์เสี่ยงรูปรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถือที่ไหนรอไป เฮ็ดเอา <laughs> เอานะครับอาจารย์มันบอกว่าเป็นยังไงก่อนได้โซ่ไหมเป็นยังไง
ผ่านผ่านนิ่มนิ่มดี
นิ่ม นิ่มดีมันคือเก่าอ่ะ
ขึ้นรถง่าย
ขึ้นรถง่าย
ขึ้นรถง่ายกว่าเก่า
<laughs> ตะกี้ย่างไกลก็ได้
โอ้ยย่านจะโซโตก
<laughs> ตอนนี้เข่งแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
มั่นใจได้มั่นใจได้บัด
มั่นใจได้เดี๋ยวจะพาลงหวยมัน เดี๋ยวจะพาย่างลงหวย
มั่นใจได้ลงลงลงตมลงหยังก็บ่ต้องคิดยากบัดนี้
เรือสง เออ เอาคนได้สูงไหมครับ <laughs> การันตีจากอาจารย์เสี่ยงครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งนะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่งฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับทักทายพี่น้องกับรถขุดคันเก่าเฮา SANY นะครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ขีดเก้าครับอำลาพาจากพี่น้อง แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม